ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนที่ สี่สิบเจ็ด ถึงตอนที่ สี่สิบแปด ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้แหละครับคิดว่าเราจะได้รับรู้ถึงบทสรุปการต่อสู้ระหว่างกลุ่มของถังซานแล้วก็ทีมอำมหิตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในวันนี้บทสรุปการแข่งขันในวันนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มพร้อมกันเลยดีกว่านะครับใครที่ต้องการสนับสนุนคนแปลแล้วก็คนเขียนนะครับ ซึ่งคนแปลคือคุณบาทเดียวแล้วก็คนเขียนที่จีนนะครับ สามารถเข้าไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เว็บ My Novel นะครับ ซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ ก็คือตกประมาณตอนละ หนึ่ง บาท หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ โดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขานำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใครนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่เว็บ My Novel นะครับ หรือไม่ก็ไปถามได้ที่เพจบาทเดียวเลยนะครับ
นี่มัน skill Berserk ที่หายากงั้นหรือพลังเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมตัดความรู้สึกเจ็บปวดออกไปด้วย สูญเสียจิตสำนึก กลายเป็นสัตว์ร้ายอำมหิตถึงได้ชื่อว่าทีมอำมหิตสินะ ดูเซียวกังเจ้ารู้อยู่แล้วหรือว่าพวกเขาต้องตกอยู่ในอันตราย นี่เจ้ายังปล่อยให้พวกนั้นไปสู้กับไอ้พวกบ้านี่อย่างนั้นหรือ พลังเพิ่มขึ้นจนถึงระดับปรมาจารย์เลยงั้นเหรือเนี่ย อยากจะลุกมากนะข้าจะเตะให้ร่วงเลยล้อมนี่ไปซะ ลูกเตะไม้ตายของข้า ระวัง ความเร็ว ตาเข้าบ้างเลยนะเปลวเพลิงฟินิกซ์ เข้ามาเลย ฮุลีฟินิกซ์ แย่แล้วไฟของเจ้ามันเผาหญ้าของข้า ข้าว่าหัวหน้าของมัน ข้าไม่ได้ตั้งใจนะ เวลาโลกัน ราชาอาหารเห็ดได้เลยเห็ดปีคู่สูญญากาศ เจ้าอ้วนปกป้องราชาอาหารกับแก้วเร็วเข้ารับทราบแล้วเดี๋ยวข้าจะช่วยพวกนั้นเอง กลับมานี่ฮัง โถ่ยพวกนั้นตามมากันแล้วใครที่กินเห็นแล้วก็บินขึ้นไปก่อนเลยนะโหดูสิพวกเช็คกำลังบินด้วยล่ะรู้เข้าไว้เด็กบ้าราชาอาหารส่งเห็ดไม้ข้าทีสิ หยุดมันแล้วเข้าเจ้าอ้วนใช้ไฟสนับสนุนข้าจากบนฟ้ารับทราบเปลวเพลิงฟินิกซ์กระต่ายสาววิลาโลกันรับนี่ รับไปเร็วเข้าอันสุดท้ายแล้วพยัคฆ์ขาวรับนี่ซะ หนีไปซะทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วพยัคฆ์ขาว ทักษะที่สามระเบิดข้างปะทะวิชาเฉพาะตัวดาบพิฆาต มาดูกันหน่อยว่าใครกันแน่ที่จะแข็งแกร่งกว่ากัน โคตรพยัคฆ์ขาวพลังหมดลงแล้วออกจากการต่อสู้ เอาละครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเช็คทั้งเจ็ดคนจะบินได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมถึงแม้พวกเขาจะบินออกนอกสนามแต่กฎก็คือห้ามแตะพื้นนอกสนามดังนั้นการต่อสู้จึงดำเนินต่อไปครับไม่ว่าจะเป็นโหมดบ้าคลั่งหรือการบินล้วนมาจากสาย support ทั้งนั้นครับพวกเขายังได้รับพลังของสาย support อยู่พวกเขายังไม่เสียสาย support ไปครับถ้าหากการบินหมดลงก่อนพวกเขาจะต้องถูกจัดการแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดโหมดบ้าคลั่งหมดลงก่อนพวกเขาจะได้รับผลข้างเคียงอย่างมหาศาลแน่นอนศึกในครั้งนี้ตัดสินกันที่เวลาของ skill แล้วเหรอครับใช่แล้วใครนานกว่ากันก็ชนะไม่ใช่ผลการต่อสู้ครั้งนี้ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นท่านหมายถึงออสการ์งั้นเหรอครับเอาล่ะได้เวลาราชันแห่งปัญญาโชว์เทพแล้วเฟ้ยพลังของเขาทำให้เขาสามารถบินได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งครับเห็ดปีคู่สุญญากาศยิ่งกินไปเรื่อยๆก็บินได้เรื่อยๆแค่ร้อยฝั่งนั้นหมดพลังแล้วก็ไปตบเกียนมันซะไม่ใช่แบบนั้นหรอกเห็ดของเขาน่ะเป็นแบบกักเก็บเวลาหลังจากผ่านไปสิบนาทีความเร็วและผลของมันจะลดลงยิ่งใช้นานเท่าไหร่ก็ยิ่งอ่อนแอผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก็จะสูญเสียพลังไปทั้งหมดออสการ์น่ะทำเห็ดได้แค่สิบอันต่อวันเท่านั้นนั่นคือเหตุผลที่เราจะมีเห็ดไม่พอและออสการ์ทำได้แค่อีกสี่อันเท่านั้นถ้าทำตามแผนของเหล่าเจ้าก็จะทำให้มีคนเดียวที่บินได้อีกสี่นาทีออสการ์ไม่น่าจะใช่ตัวตัดสินข้าว่าคนนั้นคงจะเป็นถังซานคนที่พอจะสู้ได้มากที่สุด
ท่านพี่ไม่เป็นไรจำแผนขั้นสุดท้ายได้ไหมเออถ้าทำได้เราชนะแน่
โถ่เอ้ยอธิบายมาเลยนะเล่าอยู่เอ๊ะเล่าอยู่วันนี้เจ้าลงโทษให้ออสการ์ไปติดบนต้นไม้น่ะเจ้าทำอะไรกันแน่
ใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยข้าทีชีวิตของข้าเจ็บปวดเหลือเกิน
อย่าบอกนะว่าไอ้พวกนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเลิกเห่าแล้วทำตัวเป็นคนหน่อยเถอะเหล่าเจ้าเห่าก็ได้ถ้าเจ้าคิดถูกข้ายกบ้านข้าให้ทั้งหลังเลยเอ้าโอเคถ้าท่านผิดล่ะข้าจะไม่พนันอีกโธ่ไอ้แก่ขี้โอกเอ้ยถ้าท่านแพ้ล่ะต้องไปหัดเห่าเหมือนหมามาแต่ข้างที่เจ้าลงนะ
บินออกนอกสนามเองเลยนะ
ที่ต้องทำก็คือรอเวลาสี่นาที
เอาล่ะทุกคนเข้าที่พร้อมนะ
เล่นโซโล่ความสนุกมากเลยข้าเสียบ้านไปทั้งหลังแล้วเว้ย
สามนาทีลงมาสิสิสองนาที
ข้าจะพยายามเจ้าก็พยายามเข้านะถังซาน
หนึ่งนาทีสองวินาที
ได้เวลาแล้ว
ยินดีด้วยเจ้าทันเพลงสุดท้ายของเราพอดีเอาล่ะขยี้มันซะท่านพี่วิ่งเร็วมันอยู่กันได้อีกไม่นานหรอก
งาผู้ลวงตามหาระเบิดบ้าคลั่ง
เยี่ยมมากขั้นสุดยอด
อามหาระเบิดบ้าคลั่งประสานกับก้าวแห่งแสงอำมหิต
มหาพายุนภาพิสุทธิ์
อย่าทำให้ข้าผิดหวังล่ะถังซาน
หัวหน้าช่วยข้าหมุนใยหน่อย
อดทนไว้อดทนไว้นะ เราจะต้องอดทนไว้ โหมดบ้าคลั่งหยุดแล้วผลข้างเคียงเริ่มขึ้นแล้วเอาล่ะจบสักทีอันตรายจริงๆถ้าพ่นใหญ่ในโหมดบ้าคลั่งนั้นไม่เร็วจริงๆถ้ายังพูดได้ในโหมดบ้าคลั่งดูเหมือนจะยังไม่ใช่ของจริงนะก็ดีแล้วไม่งั้นคงจะเป็นปัญหาแน่ดูเหมือนผลจะออกมาชัดเจนแล้วนะครับ
ขอโทษทีนะสถิตินะหยุดแค่ตรงนี้แหละ
แย่แล้วถ้านี่ไม่ใช่ berserk ของจริงผลข้างเคียงมันก็ไม่แรงมากนะสิ ระวัง
มันยังไม่จบ
ตกพื้นพร้อมกันเสมอเป็นไปได้ยังไงกันเดิมพันของเราถือเป็นโมฆะนะถ้าหากว่าข้าไม่ได้ตังค์ที่พนันไปแล้วก็พวกเราทุกคนได้นอนกันข้างถนนกันหมดแน่เฟนเดอร์ข้าว่าเจ้าน่าจะไปหัดเห่าได้แล้วนะอะไรนะรู้ไหมว่าพวกนั้นทำไมถึงต้องกางร่มทำไมเจ้าพูดแบบนั้นล่ะผู้ชนะก็คือเจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเช็คครับ
เป็นไปได้ยังไงทุกคนตกพื้นหมดแล้วมันต้องเสมอสิ
ทีมของเจ้าน่ะตกหมดแล้วแต่ของเช็คน่ะยัง
ข้ายังไม่ตกนะจ๊ะกฎก็คือต้องสัมผัสพื้นนอกสนามถึงจะแพ้
ออสการ์ยังบินอยู่อย่าบอกนะว่าเขาล่มบังเอาไว้
พวกมันจะต้องโกงแน่ๆมันต้องใช้ทักษะใหม่อีกรอบแน่ๆ
ทั่วทั้งสนามมีกรรมการคอยจับตาดูอยู่ดังนั้นเราจึงเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนสนามโคลอสเซียมนั้นมีความยุติธรรมเป็นที่สุดฉะนั้นจะไม่มีการโกงกันเกิดขึ้นแน่นอน
เป็นไปไม่ได้
นี่นะคือผลของการฝึกพิเศษห้ามร่วงลงมาเด็ดขาดลงได้ต่อเมื่อปีกหายไปเท่านั้นห้ามลดระดับลงแต่นี่มันห้าเมตรเลยนะครับข้าไปก่ออะไรไว้ดีกว่าช่วยด้วยเลิกฝึกอะไรเกี่ยวกับต้นไม้สักทีจุดเด่นที่สุดของวิญญาณยุทธอาหารนะนั่นคือความเสถียรของพลังห้ามใช้มือ
ต้องใช้พลังวิญญาณเปิดสินะครับ งี่เง่าชะมัด
ด้วยความอัจฉริยะที่มากมายนั้นและความภาคภูมิใจแค่สามรอบด้วยเหตุผลเหล่านี้ทำให้เขาสามารถทำมันได้วิชาเฉพาะตัวบินอย่างต่อเนื่อง
ถึงข้าจะสู้ไม่เก่งแต่อย่ามาดูถูกสมองของข้านะหมากตัวสำคัญของเขาคือวิญญาณยุทธอาหารที่อ่อนแอที่สุด
แกก็เป็นฮีโร่ได้แล้วนะเอาล่ะครับผู้ชนะก็คือเจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเช็ค